ฝั่งสหรัฐอเมริกาที่มีการใช้กำลังทหารจำนวนมากในการรุกรานชาติอื่นนะครับซึ่งจีนมองว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นภัยคุกคามสำคัญของโลกนะครับที่เกี่ยวข้องกับสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปที่ใช้ภัยคุกคามนี้ในการใช้กำลังทหารในการโจมตีประเทศต่างๆโอกาสที่จะเกิดการบานปลายยาวนานขึ้นนะครับจากศึกครั้งนี้มีความเป็นไปได้สูงอันจะส่งผลกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจทั้งตลาดหุ้นทองคำรวมทั้งเรื่องของราคาน้ำมันด้วย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศ <coughs> วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจ ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับแน่นอนการต่างประเทศสถานการณ์ในยูเครนยังคงเป็นประเด็นสำคัญฮะตกลงจะยังไงกันแน่จะก้าวสู่สงครามโลกครั้งที่สามมีความเป็นไปได้สูงหรือไม่ ตอนนี้วลาดาเมียร์ปูตินก็สั่งกองกำลังนิวเคลียร์ของรัสเซียให้เตรียมพร้อมนะครับอ้างเหตุถูก sanction ทางเศรษฐกิจตัดขาดจากระบบนะครับ การบานปลายอย่างน่าเสียวไส้สำหรับความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับตะวันตกนะครับสืบเนื่องมาจาก ทัพหมีขาวบุกเข้าไปในยูเครนเมื่อประธานาธิบดีของปูตินนะครับให้กองกำลัง ปราบปรามทางนิวเคลียร์ของรัสเซียเตรียมพร้อมระดับสูงเพื่อตอบโต้กับสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นการแถลงการอย่างก้าวร้าวนะครับของมหาอำนาจชั้นนำ ในขณะที่สหรัฐและกลุ่มนาโต้ประณามปูตินสั่งเตรียมพร้อมกองกำลังนิวเคลียร์ไม่ตัดทางเลือกคว่ำบาตรเรื่องของพลังงาน กองกำลังและนาโต้นะครับประณามคำสั่งของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินที่กองกำลังป้องกันทางนิวเคลียร์ของรัสเซียเตรียมพร้อมในระดับสูงว่าอันตรายและไม่อาจยอมรับได้ในขณะที่ทำเนียบขาวไม่ตัดความเป็นไปได้ในการคว่ำบาตรรอบใหม่เล่นงานในส่วนของพลังงานของรัสเซียในขณะที่ยูเครนได้ทำการเจรจานะครับหลังปูตินสั่งเตรียมพร้อมนิวเคลียร์พบรัสเซียรุกคืบช้าลงหลังเจอต้านทานแบบดุเดือดนะครับ ยูเครนได้เจรจากับรัสเซียหลังความขัดแย้งล่วงเลยมาสี่วันในขณะที่ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินสั่งบรรดาผู้บัญชาการกลาโหมให้กองกำลังปราบปรามทางนิวเคลียร์นะครับของรัสเซียเตรียมพร้อมระดับสูงนะครับส่วนหลายชาติยุโรปนะครับสัญญาจะจัดหาอาวุธ ให้เคียฟเพิ่มเติมพร้อมกับ แบบ สายการบินต่างๆนะฮะ ของรัสเซียเน้นย้ำจุดยืนว่าจะไม่แทรกแซงทางการทหารนะครับในขณะที่ประธานาธิบดีของยูเครนประกาศรับสมัครชาวต่างชาติ นะครับเป็นกองอาสาร่วมสู้รบต้าน รัสเซียนะครับประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้นะครับเรียกร้องชาวต่างชาติให้ มุ่งหน้าไปยังสถานทูตยูเครนทั่วโลกนะครับส่งชื่อสมัครเป็นกองพลอาสาสมัครนานาชาติเพื่อเข้ามาสู้รบกับกองกำลังรัสเซียผู้รุกราน นะครับในขณะที่เหตุการณ์ช็อกนะ เจ้าที่ยูเครนมีการเปิดเผยว่าเครื่องบินที่ลำเลียงที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับถูกรัสเซียยิงทำลายนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <coughs> เจ้าที่ยูเครนบอกว่าเครื่องบิน อันโตนอฟนะครับ เอ เอ็น สองสองห้า นะครับ อาริมาอาริยาซึ่งเป็น อากาศยานที่ใหญ่ที่สุดของโลกถูกทำลายแล้วระหว่างปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครน นับเป็นข่าวที่สร้างความสะเทือนใจไม่น้อยจากผู้คนในแวดวงการบิน ในขณะที่ จีนได้มีการแชร์รายชื่อสงครามในอดีตของสหรัฐนะครับเหน็บใครกันแน่เป็นภัยคุกคามของโลกนะครับกระทรวงการต่างประเทศของจีนเผยแพร่รายนามปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐอเมริกา ต่างๆนานาในหลายปีที่ผ่านมา เพื่อโต้แย้งว่าวอชิงตันคือภัยคุกคามที่แท้จริงของโลกขณะที่ อี ยู สหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักรเลขาธิการ ยู เอ็น ต่างพากันกล่าวหามอสโกว่าโจมตียูเครนโดยปราศจากการยั่วยุ นะครับในขณะที่พบรัสเซียตุนทองคำเงินตราต่างประเทศทะลุ หกจุดสี่ แสนล้านก่อนจะทำการบุกยูเครน รัสเซียถือครองทองคำและ เงินตราต่างประเทศระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับ หกแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือราว ยี่สิบ ล้านล้านบาท จนถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์หรือราวหนึ่งสัปดาห์ก่อนบุกยูเครนจากตัวเลขธนาคารกลางของรัสเซียที่มีการเปิดเผยนะครับเมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ในขณะที่ อี ยู แล้วก็แคนาดาประกาศ ปิดน่านฟ้าห้ามเครื่องบินของรัสเซียนั้นผ่าน สหภาพยุโรปหรือ อี ยู และแคนาดาประกาศปิดน่านฟ้าห้ามเครื่องบินสัญชาติรัสเซียผ่าน <coughs> อีกหนึ่งมาตรการที่มุ่งหน้ากดดันวลาดิเมียร์ปูตินให้ยอมหยุดปฏิบัติการรุกรานยูเครนซึ่งถือเป็นการโจมตีต่อชาติยุโรปครั้งเลวร้ายที่สุด หลังยุคสงครามโลกครั้งที่สองขณะที่สายการบินของยุโรปเริ่มงดเที่ยวบินสู่แดนหมีขาวและหยุดทำการบิน น่านฟ้าของรัสเซีย ในขณะที่ ชาติในเอเชียอย่างสิงคโปร์ตอนนี้ก็ทำการคว่ำบาตรรัสเซียมุ่งเป้าธนาคาร การเงิน คุมส่งออกอาวุธที่อาจจะใช้ในการโจมตียูเครนนะครับสิงคโปร์เตรียมออกมาตรการคว่ำบาตรและข้อจำกัดที่เหมาะสมต่อรัสเซียโดยจะครอบคลุมทั้งระบบธนาคารการเงินและการส่งออกสินค้าที่ถูกใช้เป็นอาวุธโจมตีพลเมืองของยูเครนนะซึ่งสิงคโปร์ก็เป็นชาติแรกฮะซึ่งเป็นศูนย์กลางของเอเชียที่มีอังกฤษให้การสนับสนุนอยู่แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าประธานคณะกรรมการยุโรปส่งสัญญาณดึงยูเครนเข้าเป็นสมาชิกของ อี ยู นะครับ ฮัวซูราฟอนเดรนะครับประธานคณะกรรมการยุโรปส่งสัญญาณสนับสนุนนะครับให้ยูเครนเข้าเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปหรือ อี ยู โดยระบุว่าประเทศที่กำลังถูกรัสเซียทำการโจมตีอย่างหนักแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของเราในความเคลื่อนไหวซึ่งถือเป็นการท้าทายผู้นำหมีขาวที่พยายามยกประวัติศาสตร์มาอ้างเพื่อสร้างความชอบธรรมในการบุกยูเครน หลังจากที่สหภาพยุโรป ยี่สิบเจ็ด ชาตินะครับประกาศตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ส่งอาวุธช่วยสงครามยูเครนนะครับโดย แหล่งข่าวนะครับให้ข้อมูลกับรอยเตอร์ว่ายุทโธปกรณ์นะครับที่ อี ยู จะส่งให้กับยูเครนมีมูลค่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านยูโร ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับขณะนี้ปรากฏว่าฝั่งสหภาพยุโรปนะครับมีเพียงบางประเทศเท่านั้นที่ทำการคว่ำบาตรยูเครนนะครับในฝั่งของเอเชียก็กำลังจะมีเพียงสิงคโปร์ประเทศเดียวที่จะทำการคว่ำบาตรนะครับสิงคโปร์ก็เป็นเคยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษแล้วก็ท่าเรือของสิงคโปร์ก็มีอังกฤษเป็นผู้ทำการลงทุนทั้งหมด นะครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้นะครับรัสเซียยังคงได้เปรียบ นะครับในการทำสงครามในครั้งนี้แล้วก็คาดว่าจะจบ ในเร็ววันในขณะที่ผู้นำของยูเครนประกาศที่จะนำคนนะครับจากต่างชาติเข้าเป็นไปเป็นกองกำลังเพื่อทำการสนับสนุนในการรบนะครับนั่นก็เกิดขึ้น หลังจากที่ส่งทหารไปรบแล้วส่งอาวุธแจกให้กับประชาชนแล้วจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพัน กระบอกต่อมาก็มีการรับสมัครต่างชาติเข้าไปทำการร่วมรบเพื่อทำการปกป้องยูเครน ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าโอกาสที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม มีความเป็นไปได้หรือไม่นะครับทำไมต้องพูดเรื่องนี้ก็สาเหตุ มาจากกลุ่มสหภาพยุโรปเนี่ยจะรับ ยูเครน นะครับเข้าไปอยู่ร่วมกับ อี ยู ยี่สิบเจ็ด ประเทศนะครับการเข้าร่วมครั้งนี้ก็หมายความว่านะครับกลุ่ม อี ยู นะครับหรือฝั่งสหภาพยุโรปก็จะมีความชอบธรรมในการส่งกองกำลังสนับสนุน ยี่สิบเจ็ด ประเทศเข้าไปทำสงครามกับทาง รัสเซียได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับมีความชอบธรรมว่าเป็นพันธมิตรของ อี ยู นะครับนั่นหมายความว่าโอกาสที่จะเกิดการบานปลายค่อนข้างจะสูงนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับจีนก็นำหลักฐานนะครับเรื่องของภัยคุกคามโดยเฉพาะการใช้กำลังทหารนะครับของฝั่งสหรัฐอเมริกาที่มีการใช้กำลังทหารจำนวนมากในการรุกรานชาติอื่นนะครับซึ่งจีนมองว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นภัยคุกคามสำคัญของโลกนะครับที่เกี่ยวข้องกับสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปที่ใช้ภัยคุกคามนี้ในการใช้กำลังทหารในการโจมตีประเทศต่างๆโอกาสที่จะเกิดการบานปลายยาวนานขึ้นนะครับจากศึกครั้งนี้มีความเป็นไปได้สูงอันจะส่งผลกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจ ทั้งตลาดหุ้นทองคำรวมทั้งเรื่องของราคาน้ำมันด้วย นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยเธออดนอนขนาดไหน ฉันรู้ว่าบนบ่าเธอกดดันสักแค่ไหน ฉันรู้ว่าภาระขนาดนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่มี หัวใจที่แกร่งพอ ชุดขาวที่เธอใส่ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเราซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเรา แด่นักรบในชุดขาวทุกคน ต้องสู้ทุกๆอย่างด้วยกำลังและความคิด นักรบไม่มีปืนยังหยัดยืนสุดชีวิต และเธอไม่เคยคิดจะหยุดยั้ง ทุกครั้งที่เธอเหนื่อยอยากให้เธอ ฟังเพลงนี้ ชุดขาวที่เธอใส่ ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน